โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้องเอ้ย สุขสบายดียามแลงครับ ถนนบ่เพิงกับผ่านเพิงเลยพี่น้องเอา <laughs> เฮ็ดเปื้อนแล้วต้องฮู้จักทำความสะอาดครับ โอ้ แจ๋ว สะอาดอยู่ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ พาเรา ฝนอยากรินๆ หน่อยๆ ครับ มันเลยเปียกถนน เนี่ย มาขึ้นแล้วครับ เนี่ย โอ้ หมดมื้อนี้ หมดมื้อใดใบพานนี่ เบิดแล้ว โค้งดองๆ ดองๆ เลยเหรอพี่น้อง โอ้ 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 รู้จักทำสกปรกต้องรู้จักทำความสะอาดครับ มื้อนี้กะ <laughs> ขับเทิงรถบดครับ ขับรถบด ป๋าเราขับรถเกรด เลยขับรถไถ อันนี้ตกบ่ายมั่ง ป๋าเราไปขับเกรดเดอร์ ผมก็ขับรถไถแทน เปลี่ยนกันครับ ค่ำซื่อๆ มื้อนี้ แม่งหลุดไปเลยครับ หน้ามินิมาร์ท อยู่นี่มันเป็นเทศบาลด้วย ย้านเพิ่นว่าครับ ทางมาเลยครับ ป๋าเรา ก็สิค่ำจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ขวกขวกขวกมาแล้วครับ แล้วมึง <laughs> กลางเลนมาเลยครับ อย่างน้อยๆ มันก็ยังหล่อนออกจักหน่อยครับพี่น้อง นี่อะ ทางดินเขาเลย โอ้ อ๋อ ถอยหลังไหม โอ้ แปนครับพี่น้อง คือมันล่อนออกอยู่นะ มันหล่อนอยู่จักหน่อยอยู่ครับ ก็ดีกว่าบ่กรีดออกครับ <laughs> ดีกว่าไว้เป็นตอนเป็นตอนครับ ไปเลยบ่าว ทางเลย โว้ว รถมาครับ รถมา รถมา คอย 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 รถมา โอ้ แล่นสวนไปเลยครับ บ่ได้เงินครับ แม่งไฟออกแลบๆๆๆ เลยว่ะ โอ้ ไฟแลบเลยพี่น้อง นี่ครับ เราต้องฮู้จักกรีดออก ฝนมันตกปล่อยๆ มันก็เลยเหนียวติดล้อรถขึ้นมาครับ เรากรีดออกให้เลย ยามมื้อแลงครับ เลิกงานก็สิประมาณนี้ครับ โอ้ ผู้ดำมาใส่ปะ ไปพี่น้อง คลิปนี้ 5 นาทีครับ เบาๆ ครับพี่น้องเอ้ย รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ